มาค่ะ ใครที่รอรีวิวเครื่องชงตัวนี้อยู่
น้อง
CM98 Pro ทดลองใช้ชงขายหน้าร้าน1วันใช้งานง่ายมาก
ทด น้อง
ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ท้ายคลิปมีแจกสูตรลาเต้ทำตามสูตรร้านเฮียนัมพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เต้ เบอร์
ปุ่มเปิดปิดเครื่องนี้จะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะเป็นระบบเติมน้ำนะคะสามารถจุน้ำได้
คะ คะ
2.5 ลิตรเลยเติมน้ำ1ครั้งสามารถชงได้
เติม
30-40 แก้วเลยนะ เครื่องนี้หนักประมาณ
คะ
15 กิโลกรัมสามารถยกคนเดียวได้สบายเลยค่ะ และเครื่องนี้สามารถ
ค่ะ
steam นมไปพร้อมกับการสกัดกาแฟได้เลยนะสเปคน้องสามารถชงได้
นะ
60-80 แก้วต่อวันสามารถกดน้ำร้อนไว้ชงโกโก้เครื่องดื่มอื่นๆได้ง่ายมากๆ
และ หรือ
ให้หมุนปุ่มทางด้านขวามือ และกดน้ำร้อนที่ปุ่มด้านซ้ายมือสามารถกดน้ำร้อนไว้ใช้ได้เลยค่ะ
ก็
ต่อไปถาดน้ำทิ้งนะคะเป็นสแตนเลสสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆอุปกรณ์ที่เขาให้มากับเครื่องนี้นะคะ
ก็ อุป
ก็จะมีด้ามชงกาแฟนะคะ
คะ
ขนาด 58 มิลพร้อมถ้วยอัปเกรดสามารถจุกาแฟได้
พร้อม
20-22 กรัมเครื่องนี้จะเป็นด้ามชงขนาด
กรัม
2 หูนะ และเขาก็จะมี tamper มาให้ด้วย ส่วน tamper สปริงอันนี้นะคะ
ด้วย
ต้องซื้อเพิ่มมานะก็จะมีมากระรองเกลี่ยหน้ากาแฟนี้สามารถกดซื้อเพิ่มได้ที่ร้านเฮียเหมือนกันค่ะคนเราลืมบอกอีกหนึ่งข้อดีของเครื่องนี้คือน้องสามารถตั้งเวลาได้ 2ช็อตนะคะ
แล้ว อันนี้ ทุก ก็ สอง
เดี๋ยวเราจะตั้งไว้ที่ 40 วิเป็นเวลามาตรฐานของร้านเราพร้อมแล้วไปชงกาแฟกันใช้คั่วเข้ม
เป็น เอา เราจะ
M1 นะคะ ใช้เมล็ดกาแฟ 20 กรัมการชงกาแฟของเรานะคะ
สุด
จะชั่งทุกครั้งจะใช้เบอร์บดอยู่ที่เบอร์
เรา
15 นะคะ ตั้งเวลาในการบด
คะ
10 วิการตั้งเบอร์บดกาแฟมันจะไม่เหมือนกันทุกเครื่องนะคะ
การ
ตรงนี้เพื่อนๆต้องลองสกัดกาแฟดูนะกาแฟที่เราใช้ก็จะอยู่ประมาณ
นะ
20 กรัมนะเทคนิคของร้านเราก็คือต้องชั่งทุกครั้งจะสามารถควบคุมการชงกาแฟรสชาติใกล้เคียงกันมากที่สุดสำหรับมือใหม่ที่อยากขายกาแฟสามารถนำคลิปนี้ไปปรับใช้ได้เลยนะคะ
คะ เพราะ ให้ สุด สด
การชงกาแฟไม่ได้ยากเลยนะคะ
คะ
ทุกคนก็ค่อยๆ
เรา
ฝึกและเรียนรู้มาเรื่อยๆต่อไปมาสกัดกาแฟกันล้างหัวชง
ค่ะ กด
3 วิใส่ด้ามชงให้ตรงล็อกจะสามารถใส่ด้ามชงได้ง่ายไปสกัดน้ำกาแฟเราจะใช้สูตรของร้านเฮียเลยนะสกัดกาแฟปุ่ม
ตอบ กด
2ช็อตสูตรนี้ลาเต้เย็นเราจะใช้กาแฟ 45 ml เวลาจะอยู่ในช่วง
เว
25-40 วิเหตุผลทำไมเราต้องชั่งน้ำกาแฟทุกครั้งจะสามารถควบคุมการไหลของน้ำกาแฟดียิ่งขึ้นค่ะก็จะทำให้เราแน่ใจกาแฟที่เราเสิร์ฟให้ลูกค้านั้นมีความอร่อยแน่ๆนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะลาเต้เย็นเติมนมสด
ครั้ง ได้ และ ว่า ต้อง อัน สุด
80 ml เหลว
ครีม
30 ml ความหวานด้วยน้ำเชื่อม
เติม
15 ml ส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะสูตรนี้ถ้าเพื่อนๆได้ลองไปทำนะคะ
คน ค่ะ
ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าอร่อยไหมต่อไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วด้วยช็อตกาแฟที่เราสกัดโรยด้านบน
ตอบ ตาม
แยกชั้นสวยงามพร้อมเสิร์ฟค่ะนี้ที่ร้านเราจะขายอยู่ราคา
แก้ว
45 บาท เพื่อนๆลองคำนวณต้นทุนของตัวเองแล้วไปตั้งราคาขายดูนะหมอกล้าชิมแล้วก็บอกว่าอร่อยเข้มถึงใจเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆหน้าบ้านสามารถเข้าไปดูชุดเครื่องชงกาแฟร้านเฮียนัมเบอร์
สาม ของ
36 เครื่องชงกาแฟมีตั้งแต่งบหลักพันท้ายนี้นะคะ
สุด
ขอขอบคุณสปอนเซอร์เฮียนัมเบอร์
เฮีย
36 ที่สนับสนุนร้านเล็กๆหน้าบ้านแบบร้านเรามาโดยตลอดให้ยอดขายปังๆนะคะ
ขอ